นะครับโอ้โหมะขามแคะ ต้นนี้นะครับได้รางวัล สวยมากเลย ดูใบครับใบมันจิ๋วมากเลย นะครับเป็นตอเสียบนะครับตอเสียบ แต่ว่า เสียบตรงไหนก็ไม่รู้เลย ครับไม้สร้างต้นนะครับ สวยมาก เป็นมะขามแคระนะครับ อันนี้ไปอยู่ทางเหนือแล้วนะครับต้นนี้ สวยๆมะขามแคระ นี่ครับ สวยมาก มองนี่เขียวสบายตามาก มันเป็นชั้นเป็นช่อสวยมากนะครับมะขามแคระ นี่เอามาให้ชม นี่เป็นไงมะขามแคะพี่ไก่ มะขามเพาะเมล็ดนะครับดูเกาะหิน น่ารักมากต้นนี้ คนชอบนะครับคนชอบมากเลยต้นนี้ มันน่ารักดีนะครับดูใบเล็กๆนะ ใบเล็กๆเร็ว มือเดียวยกสบายมะขามแคระ มะขามแคระ
ไม่ใบมันหยาบกรรมในครั้งนี้นะคะซึ่งบอนไซเองนะคะก็
นี่ครับมายอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นของท่าน
หลายๆท่านทราบเลยแหละว่ามันเป็น
จาบัตนะครับสิงห์บุรีโหนี่ครับรางวัล
ไม้ไซส์เล็กนะคะที่เราจะ
เพียบเลยนะครับ <laughs> จากสวนธนาการ์เด้นนะครับของจาบัต
ทำเสมือนว่า เป็นต้นไม้ธรรมชาติไซส์ใหญ่แต่
สวยงามนะครับโอเคครับ
เราจะย่อส่วนนะคะให้มาอยู่ในกระถางได้นะคะ
จบด้วยดี โอ้โหมาดูครับนี่ครับเพิ่งเคยเห็นนะครับบอนไซหูกระจง อยู่ใน กระถางหินฟองน้ำนะครับโอ้โหสวยมาก ได้อารมณ์ไม้ใหญ่มากนะครับ ต้นหูกระจงนี่ครับเอามาทำเป็นบอนไซ โอ้ดูครับ ต้นใหญ่มากครับดู สุดยอด ปลูกในหินฟองน้ำตั้ง เด่นสง่าเลยครับมีต้นใหญ่ๆ นะครับ อยู่ที่สวนธนาการ์เด้นนะครับ ของท่านจ่าบัตรนะครับสิงห์บุรี ดูครับ มีหลายต้นเลย โอ้ สุดยอด อลังการจริงนะที่นี่ เนี่ยจะมาหลายรอบแล้วไม่ได้มาสักทีวันนี้มาก็ไม่เจอจ่าบัตรอีกนะครับท่านไปที่กำแพงเพชรแล้ว ผมก็กำลังจะเดินทางไปกำแพงเพชรเหมือนกันนะครับ นี่ครับ <coughs> สวยด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้ในหินฟองน้ำ สวยครับสวนใหญ่มาก ตั้งอยู่ถนนข้าง สายเอเชียเลยนะครับ สายเอเชียเลย โอ้อลังการนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ชมนะครับ อันนี้ก็ เอามาให้ดูแค่บางส่วนนะครับ ที่จริงสวนใหญ่มากยาวไปนู่นเลยนะครับ มีทั้งบอนไซและก็ไม้ประดับนะครับโอเคครับสวัสดีครับ โอ้โหนี่ครับอาณาจักรธนาการ์เด้น เจ้าพ่อบอนไซสิงห์บุรี นี่ครับ โอ้ อลังการจริง โอ้โหสุดยอด ครับต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ อยู่ติดถนนทางไป นครสวรรค์นะครับ วันนี้เราจะไปประกวดบอนไซกัน ที่ กำแพงเพชรนะครับ เลยแวะชมนะครับ แล้วบอนไซเยอะมากนะครับ โอ้ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เพียบเลย พอดีจ่าบัตร ไปที่กำแพงเพชรแล้วก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้เจอกันเลย นี่ครับ สุดยอด อยู่ติดเส้น32เลยครับ โอ้โหอลังการดูจูนิเปอร์ครับ สวยมากเลย เยอะนะครับนี่ยิ่งเข็มนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เยอะมากสายนี้ สวนจ่าบัตรนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ครับ สวนธนาการ์เด้นป้ายใหญ่ๆนะครับ อยู่ติดถนนเส้น32เลยนะครับ โอ้สุดยอดบอนไซนี่ข้างในบ้าน ก็เยอะนะครับ นี่ครับจูนิเปอร์ด่าง ไม่กล้าเข้าไปนะข้างใน โอ้นี่ครับ ไม่มีคนอยู่นะครับ สวยมากสวยมาก โอ้เทียนทะเล เทียนทะเลอยุธยา สวยงามจริงๆนี่ครับ แต่ละต้นเนาะ ต้นนี้ยิ่งอลังการ เหลือยอดนิดเดียว นี่ครับจะสมบูรณ์ 100% แล้วต้นนี้ เทียนทะเลที่ ประวัติดีมากครับต้นนี้ เลี้ยงจากกิ่งไม่มีอะไรเลย แล้วตอก็ผุก็โพงนะครับ อันนี้แก้ปัญหา ด้วยการทำก่อหินนะครับ เอาหินมาใส่ กลายเป็นบอนไซที่สวยงามเลย โอ้เทียนทะเล นี่ครับ สวน บอนไซบายเกียรติอยุธยา นี่ครับ เจ้าของนี่ดูแลตลอดครับ ทั้งทำบอนไซทั้งงานประจำ สุดยอดนี่ ทำบอนไซมา20 กว่าปีครับ แตกฉานหมดแล้ว รู้ทุกอย่างทุกขั้นตอนหมดแล้วครับ ทั้งตะโกทั้งเทียนทะเล ครับตะโกเก่าๆหลายสิบปี มีทุกอย่างครับ ตะโกมะขามสน โมก เพียบ สวนบอนไซบายเกียรติ นี่ครับโอ้โหดูครับ บอนไซ นี่น่าจะมุ่งหน้าไปกำแพงเพชรเหมือนกันนะครับ อันนี้เต็มลำเลยน่าจะเกือบ10ได้นะนี่ มีแต่สวยๆเลยครับนี่ไม้ประกวดทั้งนั้นเลย นอกจากทางไหนเนาะนี่ นะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่งานครับเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นของใคร โอเคครับ นี่ครับสวัสดีครับนี่เจอแล้วรถใครขี่ตามก้นมาตั้งแต่โน่นครับ โอ้โหเต็มลำเลย โอ้มาเยอะเลยพี่ไก่ผมไก่หมดเลยปะเนี่ย
เอา ของผมหมดเลย เอาไปส่งเขาเชียงใหม่สองต้นสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพี่เจ๊งโอ้
เฮ้เฮ้เฮ้ เอามาประกวด
เรียบเต็มรถ
เอามาประกวดสองต้น
สองต้น
จิ๋วต้นหนึ่งกับเกนาต้นหนึ่ง
อ๋อพวกนี้เอามาขายเอามาไปส่งเขา
อันนี้มาส่งไอ้พวกเล็กๆเอามาขายครับ
อ๋อ นี่ครับเจอแล้วของรถใครขี่ตามมาตั้งแต่อยู่ตรงโน้นก่อนเข้ากำแพง
น่ะ อ๋อ
ครับ นี่ครับมาดูมะขามพุ่มนี้นะครับตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับจนตอนนี้ก็โตแล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดออก
ต้องเปลี่ยน
นี่นะครับมันก็บิดไว้ตั้งแต่น้อยเลยนะตอนนี้ก็ เริ่มกำไม่มิดแล้วนี่ พอโตขึ้นมาเบียดกันเดี๋ยวเราจะบิดม้วนอันนี้อีกกิ่งหนึ่ง เพื่อให้มันสูงขึ้นมาอีก นี่ครับมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับแต่ว่า เราตอนเล็กเราบิดไว้น้อยเกินไปทำให้จังหวะโค้งมันเบียดกันเดี๋ยว ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันสูงกว่านี้แล้วก็บิดให้มันสูงขึ้นกว่านี้อีกนะครับนี่มันมาเกิดข้างบ้านแล้วก็ทำให้มันมีประโยชน์นะครับมะขาม กินปูไหม ปูนั่นน่ะโอ้โห ตัวใหญ่จัง
ถ้ากลางวันนี่เทียบนี่มาแล้วพี่
โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย
เลยเพราะว่าต้องเอากระสอบหนุน พรุ่งนี้น่าจะถึงประมาณนั้น ครับ
เอ้ย
อ่ะคำปล่อย ต้องนิ่งที่สุด
มาดูมะขามยักษ์แห่งเมืองโนนสูงนะครับโอ้โหมะขามต้นนี้ เก่าแก่สวยงามมากนะครับ โอ้โหต้นใหญ่จริง สวยนะครับต้นนี้ เก่าแก่ โอ้มีโพรงข้างใน นี่ครับมะขาม โอ้ ต้นใหญ่มากเลยโอ้โห สุดยอด ต้นใหญ่มากเลยเนี่ย เป็นแก่นเป็นซากสวยงามมาก โอ้โห มะขามยักษ์ ครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนไม้ล้อมโนนสูงนะครับ จะพามาดูตะโกโอ้ เยอะมากเลย ตะโกโนนสูง นะครับ แต่ละต้น สวนไม้ล้อมโนนสูง ครับ โอ้ตะโกเยอะเหมือนกันนะ ครับต้นเล็กๆก็มี เพียบเลย ตะโก โอ้นี่ครับอีกต้นหนึ่ง สวยมาก ลีลาดีต้นนี้ ไม่ใหญ่มาก โอ้สวยๆมีอีกหลายต้นเลย ตะโกใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆเลย โอ้ ต้นนี้ก็สวย อีกต้นหนึ่ง นะครับที่สวน ไม้ล้อมโนนสูง